สวัสดีครับผมศักดิ์ระพีนะครับ Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดี วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาดูต้นเมล่อนนะครับที่ผมปลูกในโรงเรือนย้ายกล้าลงมาปลูกได้5วันนะครับ5วันเนี่ยนะครับเราก็จะครบกำหนดนะครับในการพ่นธาตุอาหารรองอาหารเสริมทางใบเพื่อให้ ต้นนะครับเจริญเติบโตได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับการปลูกของผมนะครับเป็นการปลูก เมล่อนในวัสดุปลูกนะครับซึ่งวัสดุปลูกตัวนี้จะเป็นขุยมะพร้าวสับนะครับค่า pH ของวัสดุอยู่ที่ 6 นะครับ นะฮะแล้วก็เราให้ปุ๋ยนะครับทางระบบน้ำทั้งหมดเลยนะครับเป็นปุ๋ย AB นะครับสำหรับเมล่อนโดยเฉพาะนะครับก็ปลูกกันนะครับตามแผน เก็บเกี่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ผมเนี่ยในโรงที่บ้านเนี่ยอาจจะเร็วกว่าแผนประมาณสัก 3-4 วันนะครับเนื่องจากว่าที่ Silver Valley เนี่ยเราปลูกตามแผนแล้วเดี๋ยวผมจะดูไม่ทันนะครับก็วันนี้ครบกำหนด 5 วันนะครับเราก็จะพ่นธาตุอาหารรองอาหารเสริมนะครับธาตุอาหารรองอาหารเสริมที่ผมใช้นะครับเป็นตัวเนี่ยนะครับ เป็น ธาตุอาหารรวมนะครับเป็นธาตุอาหารรวมที่มีธาตุอาหารรองและก็ธาตุอาหารเสริมนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นในภาพนะครับก็จะเห็นธาตุอาหารรองแล้วก็ธาตุอาหารเสริมนะครับอยู่ครบนะครับนะครับวิธีการนะครับก็จะอย่างโรงเรือนเนี่ยนะครับวันนี้ผมจะพ่นแค่ ครึ่งลิตรนะครับครึ่งลิตรใช้ฟอกกี้นะครับผมใช้ฟอกกี้นะครับเพราะต้นยังเล็กอยู่นะครับฟอกกี้ก็พอแล้วผมผสมมาครึ่งลิตรนะครับก็นะครับผสมครึ่งลิตรเนี่ย1ซองเนี่ยอัตราส่วนมัน1ซองเนี่ยผสมน้ำ20 ลิตรนะครับ ผมก็นะครับใช้วิธีการนะครับเอา1ซองเนี่ยนะครับไปละลายน้ำนะครับ20 ลิตรไว้ก่อนนะครับ ละลายน้ำ20 ลิตรไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ส่วนผสมผิดอัตราส่วนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ใช้น้ำนะครับตักนะครับมาใส่ในฟอกกี้นะครับเพียงครึ่งลิตรนะครับน้ำที่ละลายธาตุอาหารรองอาหารเสริม1ซอง20 ลิตรไปแล้วเนี่ยตักมาแค่ ครึ่งลิตรนะครับแค่พอใช้นะครับแล้วก็ใส่สารจับใบใส่กรดอะมิโนลงไปนะครับกรดอะมิโนก็ อัตราส่วนปกติเขาอยู่ที่1 cc ต่อน้ำ1ลิตรนะครับครึ่งลิตรผมก็ใส่แค่ครึ่ง cc นะครับกรดอะมิโนนะครับแล้วก็กรดซิลิคอนนะครับก็จะมาผสมไว้ในนี้นะครับแล้วก็เขย่านะครับให้เข้ากันนะครับแล้วก็เวลาผสมนะครับเวลาพ่นนะครับผสมเสร็จแล้วเนี่ยเขย่านะครับเวลาพ่นนะครับพ่นเป็นละอองนะครับแค่นี้พอนะครับ2ฟุตนะครับต่อ1ต้นนะครับ แค่นี้นะครับ นะครับจะเห็นว่าใบจะไม่เปียกนะครับใบจะไม่เปียกน้ำหยดนะครับแค่ละอองเล็กๆนะครับถ้าผมจะเดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆดูนะครับว่า เวลาเราพ่นเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นละอองเล็กๆนะครับไม่ได้พ่นให้เยอะมากถ้าพ่นเยอะมากเนี่ยอาจจะทำให้เกิดใบไหม้ได้นะครับ2ฟุตนะครับฟุตแค่นี้พอนะครับไม่ได้อะไรมากนะครับระยะห่างประมาณสัก30 เซน นะฮะ แค่นี้พอนะครับแค่นี้พอนะครับแค่นี้ก็พอแล้วนะครับเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้ต้นเมล่อนเนี่ยได้รับธาตุอาหารที่เข้มข้นสูงแล้วก็อาจจะทำให้เกิดใบไหม้ได้ถ้าเราพ่น ในปริมาณมากนะครับบางท่านเนี่ยกลัวว่าจะไม่พอนะครับพ่นจนแบบมีน้ำหยดเกาะบนใบเยอะนะครับเดี๋ยวใบก็จะไหม้เสียหายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พ่นธาตุอาหารแค่พอดีนะครับเป็นละออง2 ครั้งก็พอแล้วนะครับแล้วก็พ่นทุก5วันนะครับสำหรับการปลูกโดยใช้ปุ๋ย AB นะครับธาตุอาหารที่เราใช้เนี่ย เป็นธาตุอาหารรวมแบบนี้พอแล้วนะครับ เพราะว่านะครับ ในปุ๋ย AB เนี่ยมันจะมีธาตุอาหารครบทุกชนิดอยู่แล้วเราพ่นนะครับเราต้องการให้พวกธาตุโลหะนะครับอย่างธาตุอาหารเสริมนะครับถ้าเพื่อนๆจะเห็นในภาพนะครับก็จะมีสังกะสีโบรอนนะครับโมลิบดีนัมนะครับ แล้วก็ เหล็กนะครับ แมงกานีสทองแดงนะครับนี่แค่นี้ที่เป็นโลหะที่มันจะดูดซึมได้ช้าเนี่ยเราก็โยกเอาพวกโลหะพวกนี้มาพ่นทางใบจะได้ต้นจะได้รับธาตุอาหารที่สมบูรณ์และเติบโตได้ไวนะครับ นะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ใช้ปุ๋ยเกล็ดหรือปุ๋ยเม็ดนะครับหรือน้ำหมักอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยนะครับในปุ๋ยเกล็ดเนี่ยบางทีเนี่ยธาตุรองธาตุเสริมพวกนี้มันจะไม่พอนะครับอย่างเพื่อนๆคนไหนที่ปลูกแบบใช้ดินนะครับแล้วให้ปุ๋ยเม็ดหรือปุ๋ยเกล็ดเนี่ยธาตุอาหารรองพวกนี้อาจจะมีปริมาณที่ไม่เหมาะสมนะครับเพราะว่าปุ๋ยเกล็ดที่เขาผลิตมาเนี่ยเขาจะผลิตเป็นสูตรนะครับตายตัวแล้วมีธาตุอาหารรองอาหารเสริมนิดหน่อยอาจจะไม่เพียงพอกับการเจริญเติบโตของต้นเมล่อนของเราในแต่ละช่วงนะครับก็จำเป็นต้องพ่นนะครับไอ้พวกแคลเซียมโบรอนตัวนี้เสริมนะครับเพราะว่าช่วงในการเจริญเติบโตเนี่ย ต้นเนี่ยต้องการใช้แคลเซียมนะครับเพื่อที่สร้างลำต้นสร้างใบแล้วก็โบรอนเพื่อที่จะทำให้การขยายตัวของเซลล์เนี่ย ดีขึ้นนะครับจะโตไวนะครับถ้าอย่างใช้เป็นอย่างโบรอนน้ำของผมตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆดูนะครับ ไอเนี้ยผมไว้พ่นทุเรียนนะครับ ผมไม่ได้ใช้ตัวนี้พ่นนะครับเพราะว่าราคามันค่อนข้างแพงนะครับพวกนี้ผมจะใช้กับทุเรียนมากกว่านะครับเพราะว่าทุเรียนเนี่ยผลผลิตต่อต้นเนี่ยเขาค่อนข้างเยอะนะครับมันจะคุ้มทุนมากกว่าที่จะพ่นกับเมล่อนนะครับขายได้ลูกเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะสังเกตนะครับอันนี้มันเก่ามากแล้วนะครับจะสังเกตว่าโบรอนปริมาณโบรอนจะอยู่ที่ 0.75% นะครับแล้วก็มีปริมาณแคลเซียมอยู่ที่ 12% นะครับมันจะเยอะไปนะครับแคลเซียมเนี่ยเพราะว่าในปุ๋ย AB ของเราเนี่ยมันจะมีแคลเซียมปริมาณที่ เยอะพอสมควรอยู่แล้วนะครับแล้วก็โบรอนถ้าเพื่อนๆจะสังเกตนะครับเขาจะมีแค่ 0.5% นะครับนะครับตรงนี้นะครับเห็นกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นธาตุอาหารรวมพวกนี้นะครับ แคลเซียมจะไม่มีนะครับมันจะอยู่ในปุ๋ย AB หมดนะครับมันจะอยู่ในปุ๋ย AB หมดแล้วนะครับแคลเซียมนะครับเป็นธาตุอาหารรองนะครับต้นเมล่อนใช้เยอะนะครับเพราะงั้นให้เขาดูดซึมกับทางระบบรากจะดีกว่าส่วนธาตุรองอาหารเสริมนะครับมันจะเคลื่อนที่ในต้นได้ช้านะครับอย่างโบรอนในซองเนี้ยนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามีตั้ง 2% เนี่ย มีมากกว่า ในแบบน้ำเมื่อกี้ 1.25% นะครับในผงแบบนี้จะมีมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ปลูกแบบใช้ปุ๋ย AB แล้วนะครับแล้วปุ๋ยค่อนข้างที่จะมีธาตุอาหารรองอาหารเสริมครบนะครับก็นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าเพื่อความสบายใจอยากจะพ่นก็ได้แล้วแต่ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันก็มีค่าใช้จ่ายตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงนะครับอย่างไอ้แกลลอนเนี้ยก็ราคาเป็นพันแล้วนะครับบางยี่ห้อก็ 300-400 นะครับ พ่นได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าปริมาณที่สูงมากเกินไปเนี่ยเกิดพิษนะครับโดยเฉพาะโบรอนเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ใส่ทั้งตัวนี้ด้วยนะครับใส่ทั้งตัวนี้ด้วยนะครับมันก็จะทำให้เกิดพิษโบรอนนะครับพิษโบรอนเนี่ย ใบก็จะห่อเป็นถ้วยนะครับห่อเป็นถ้วยงั้นต้องระวังนะครับถ้าจะพ่นทั้ง2ตัวเพื่อความสบายใจนะครับคุณก็ต้องลดอัตราส่วนนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งอาจจะลดปริมาณอัตราส่วนของซองสีเขียวเนี่ยหรือลดอัตราส่วนของในแกลลอนที่เป็นแคลเซียมโบรอนแบบน้ำนี้ก็ได้นะครับคืออย่าให้มัน2เท่ามันบวกกันนะครับถ้าไอเนี้ยมีอยู่ 2% แล้วไอซองเขียวนะครับแล้วคุณมาพ่นใส่อันนี้เข้าไปด้วยนะครับไอนี่มีอยู่ 0.75 เนี่ยมันก็จะกลายเป็น 2.75 นะครับแล้วมันจะมีเยอะเกินไปเดี๋ยวถ้าตวงอัตราส่วนผิดอาจจะเกิดพิษได้นะครับเพราะงั้นถ้าคนที่ใช้ปุ๋ย AB นะครับตรงนี้ต้องระวังนะครับที่มีธาตุอาหารรองอาหารเสริมครบแล้วนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้แคลเซียมโบรอนที่เป็นน้ำนะครับใช้แบบธาตุอาหารรวมแบบนี้ก็พอว่าไอ้ซองเขียวเนี่ยมัน15 บาทนะครับส่วนไอ้แบบน้ำเป็นแกลลอนเนี่ย 1,000 นะพันกว่าบาทนะครับเพราะงั้นเนี่ย ต้องดูต้นทุนให้ดีด้วยนะครับใครที่ แต่ว่าถ้าใครที่ปลูกแบบใช้ดินนะครับหรือ ปลูกใน วัสดุปลูกแบบนี้แต่ใช้เป็นปุ๋ยเกล็ดหรือใช้น้ำหมักอะไรเนี่ยอาจจะต้องเสริมพวกนี้นะครับเพราะว่าในปุ๋ยเกล็ดนะครับหรือปุ๋ยเม็ดนะครับหรือน้ำหมักเนี่ยอาจจะมีธาตุรองธาตุเสริมพวกนี้ไม่พอนะมันต้องพิจารณาด้วยนะครับแต่ถ้าคนไหนที่ใช้ปุ๋ย AB สำหรับเมล่อนอยู่แล้วมันเพียงพอแล้วนะครับ ใช้แค่15 บาทนี้ก็พอนะครับพ่นทุก5วันนะครับมันจะทำให้ต้นเมล่อนเนี่ยเจริญเติบโตได้สมบูรณ์เต็มที่นะครับโอเควันนี้ก็จะมาบอกแค่นี้แหละฮะก็คือ step by step นะครับแล้วดูวิธีการปลูกของเราเดี๋ยวมาติดตามกันเรื่อยๆนะครับของเราปลูกเป็นพันธุ์ฟูรโน่นะครับเป็นพันธุ์ ญี่ปุ่นนะครับ เนื้อสีส้มนะครับอายุเก็บเกี่ยว 50-55 วันเป็นพันธุ์หนักนะครับ นะครับเนื้อจะนิ่มนะครับนุ่มนะครับแล้วก็เป็น วุ้นนะครับเป็นเยลลี่นะครับละลายในปากนะครับก็จะหาทานยากผลทรงกลมนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 1.4 ถึง 1.8 กิโลกรัมแค่นั้นนะครับลูกจะไม่ใหญ่มากนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูวิธีการปลูกวิธีการทำงานของเรานะครับว่าเราทำตามแผนเพื่อนๆอยากคนไหนอยากจะดูแผนการปลูกของเราก็ ย้อนกลับไปที่โพสต์ต้นๆได้นะครับผมจะมีโพสต์แผนการปลูกไว้ให้เรียบร้อยในนั้นก็จะมีรายละเอียดนะครับว่าผมทำอะไรบ้างวันที่เท่าไหร่เพื่อนๆสามารถที่จะเอาแผนการปลูกตรงนั้นนะมา apply ใช้กับการปลูกของเพื่อนๆได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วสำคัญที่สุดนะครับไม่ใช่อยู่ที่แผนอย่างเดียวนะครับต้องดูลักษณะของต้นดูสภาพอากาศด้วยนะครับว่าเราปลูกสายพันธุ์อะไรสภาพอากาศของเราเป็นยังไงนะครับ ลักษณะ ต้นที่มันเจริญเติบโตเป็นยังไงบ้างน้ำที่เราให้เป็นยังไงไอ้ตัวนั้นสัมพันธ์กันหมดนะครับ ทุกอย่างนะครับจบที่การสังเกตต้นนะครับนี่ต้น5วันนะครับ5วันได้ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ พามาดูแค่นี้ครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับวันนี้ไว้แค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับคนไหนที่ เข้ามาดูใหม่นะครับ ศักดิ์ระพี Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดีสวัสดีครับ